สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวพี่ยักษ์ใหญ่คันนี้เลยค่ะ เขาเป็น TOYOTA REVO ROCCO นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ รุ่นครบรอบ หกสิบ ปี ชุดแต่งเขาก็จะเป็นสีดำ หลังคาสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลงเลขไว้ขาวดำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ล้อแม็กอัลลอยไป แต้มสีครบรถใหม่มาก คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยป่ะภายในนะคะ ตัวนี้ได้เป็น keyless ไปนะคะ กระจก
คันนี้ไฟฟ้าแน่นอนนะรอบคันลูกค้าอ่าพวงมาลัย
โอ้ออโต้คู่หน้าด้วยนะ
multifunction ค่ะ เลขไมล์ให้ดูเลย
น้อยมาก
โอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันกิโลไมล์แท้นะคะ
ถูกต้อง
ลูกค้าเบาะหนังคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย
ถูกต้องนะคะ คันนี้นะคะ อ่า ได้หน้าจอระบบสัมผัสไปนะคะ ลูกค้าตัวนี้ Apple CarPlay Android Auto ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ด้านล่างนี้ก็ปรับคู่นะคะ เป็นปรับ อ๋อ ขออภัย ปรับแยกนะคะ ลูกค้า แอร์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างเขาก็จะมีโหมดกันลื่น แล้วก็มีรู ยู เอส บี ให้ และก็ที่จุดบุหรี่ให้ค่ะ คันนี้เขาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก
ค่ะ ให้ดูเลยเบาะสวยสภาพดีนะคะ ลูกค้าภายในนี่ก็คือกริบกิฟเลยคันนี้ด้านหลังแคปนะคะ พื้นที่กว้างขวางนี่ให้ดูเลยโอ้คันนี้ใหม่มากนะใช่แล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะคะลูกค้า
อ่า คันนี้สวยมาก ใช่ และแต่เป็นปี ยี่สิบสาม ที่วิ่งน้อยมากนะคะหมื่นเดียวเท่านั้นเลย และสภาพ
วอรันตีศูนย์เหลืออยู่แน่นอน
นี่ ห้าปีแสนห้านะคะ จุกๆคันนี้ แล้วดูความคมความหล่อของเขาสิล้อมงล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหลัง นี่เลย ติดตั้งชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ มีกล้องหลัง
มีกล้องมองหลัง
อ่าส่วนช่วงล่างนี้บอกเลยว่าเดิมสนิทค่ะแต้มสีครบนะคะ โช้คก็ยังมีแต้มสีครบอยู่เลยนะคะ คันนี้บอกเลยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ลูกค้าทางร้านเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มีรถสวยๆนะคะ สภาพใหม่แบบนี้เกือบร้อยคันเลย โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อกับเครื่องยนต์คันนี้ดีกว่าค่ะ
มาที่เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เขาเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าคันนี้เลย ใหม่กริปใหม่มากๆนะคะ warranty มีครบ ห้า ปีแสนห้าเครื่องยนต์รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้นะคะ ลูกค้าสังเกตด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วว่าแต้มสีแน่นมาก คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกค้าแทบไม่ต้องดูด้วยซ้ำนะบอกเลยว่าใหม่มากนะคะ มามากันที่ราคากันดีกว่านะคะ Toyota Rocco คันนี้นะคะเครื่อง สองจุดสี่ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยในเพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ